สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ วันนี้มากับเพลงแนวน่ารักน่ารักตะมุตะมิมากเลย ของจากทางร้านนะครับ จะเป็นงานมือสอง งานเก่างานโบราณที่อยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็พร้อมใช้งานทุกชิ้น ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นสายช้อปปิ้งงานมือสอง งานเก่างานโบราณ กดติดตามไม่ได้เลย กดติดตามช่อง กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กดติดตามแล้ว กดไลค์ กดแชร์ รัวๆให้กับต้นและนิกด้วย วันนี้มีของหลากหลายชิ้น แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานที่น่ารักน่ารัก แล้วก็ใช้งานกันได้ในชีวิตประจำวัน พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปช็อปของสวยๆประจำวันนี้กันดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่งานชิ้นแรกนะครับ กับงานสายสร้อยข้อมือมรกตแซมเบียประดับด้วยเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบเจ็ดจุดห้าสาม กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยม เก้า เม็ด รวม สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม กะรัต ประดับเพชรจำนวน สองร้อยเจ็ด เม็ด รวม ห้าจุดเจ็ดหก กะรัต หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร ความยาว สิบเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท งานดีงานสวย แล้วก็ตัวชิ้นงานที่เป็นสายสร้อยข้อมือมรกตเหลี่ยมแบบรอบแบบนี้ หายากนะครับ นานๆต้นจะได้มาทีหนึ่ง ตัวชิ้นงานเนี่ยดีไซน์แบบเรียบๆฮะ โดยใช้ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาวเล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้นะครับ มาประดับด้วยตัวเรือนยอดเนี่ยจะประดับด้วยมรกตแซมเบียเจรไนแบบเหลี่ยมตัวมรกตสีของเขาสวยงามเป็นสีเขียวใสนะครับ ข้างในแต่ละเม็ดเนี่ยเขาก็จะมีตำหนินะครับ ในเนื้อพลอยตามธรรมชาติของมรกตบ้างนะครับ โดยรวมสวยงามแล้วก็ตัดกับสีของเพชรบอกเลยนะครับว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้จะทำให้พี่ๆดูโดดเด่น แล้วก็ดูสะดุดตาถ้าพี่ๆหยิบขึ้นมาใช้นะครับ โดยเฉพาะใส่ออกงานสำคัญสำคัญงานที่พิเศษและต้องการความโดดเด่น มรกตเส้นนี้จะเติมเต็มพี่ๆแน่นอนครับ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อสร้อยข้อมือเพชร สร้อยข้อมือมรกตเส้นนี้จะเติมเต็มแล้วก็ช่วยทำให้พี่ๆเด่นสะดุดตาแน่นอน กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ มากันที่งานกำไลทองคำประดับด้วยเรือนดอกไม้ไพลินซีลอนงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสามจุดสองห้า กรัม ประดับด้วยไพลินซีลอน หน้ากว้างกำไลอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายนะครับ สองหมื่ ห้าพันห้าร้อย บาท ดีงามมากๆเลย เป็นกำไลทองคำงานเก่าที่น่ามีไว้ใช้ใส่ติดข้อมือจริงๆครับ ตัวชิ้นงานเนี่ย ตัวเรือนเขาจะแน่นหนาใช้ทองเยอะ ตัวล็อกอยู่ในสภาพดี แล้วก็ตัวด้านหน้าของกำไลเขาจะทำเป็นลายแบบเรียบๆนะคะ ก็คือเป็นลายดอกพิกุลโดยใช้ไพลินซีลอนมาประดับ เป็นกำไลที่เราสามารถที่จะใส่ติดข้อมือได้เลยใช้งานกันได้ในชีวิตประจำวัน พี่ๆดูสีของไพลินซีลอนสิครับ สีของเขาตัดกับสีทองคำเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆ ย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นกำไลงานเก่าที่ใช้งานได้ในชีวิตประจำวันขนาดของเขา เป็นขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะแน่นหนาแข็งแรง หน้ากำไลสวยงามเรียบๆแบบนี้ ใส่ยังไงก็สวย ใส่ยังไงก็ปังครับ มากันที่งานน่าสะสมนะครับ กับแหวนไพลินออสเตรเลียประดับด้วยเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดหกหนึ่ง กรัม เม็ดยอดเนี่ยจะเป็นไพลินออสเตรเลียเม็ดใหญ่เลยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน หก เม็ด รวม ยี่สิบสี่ ตังที่ด้านข้างหน้ากว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้มน่าสะสม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยเรียบหรูดูดีนะครับ งานชิ้นนี้นะครับ เขาจะเน้นที่ พลอยไพลินด้านบนซึ่งเป็นไพลินออสเตรเลียเม็ดใหญ่ สีของเขาจะเป็นสีน้ำเงินเข้มน้ำลึกแบบนี้เลย เฉดสีแบบนี้นะครับ สีเข้มเหมือนนิล แล้วก็จะมีออร่าประกายน้ำเงินอยู่ในตัวเองเวลาโดนแสง ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีเรียบหรูครับ ใส่ติดนิ้วได้เลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้ เป็นงานที่มีไว้ใช้นะครับ ได้ในชีวิตประจำวัน ทั้งการใส่ทำงานนะครับ หรือว่าเราจะไว้ใช้ ใส่ไปเที่ยว หรือว่าใส่ออกงานก็ดูดี ได้ไพลินเม็ดใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพี่เป็นคนสะสมงานพลอยนะครับ โดยเฉพาะพวกไพลิน ชิ้นนี้น่าซื้อได้ไพลินเม็ดใหญ่ครับ มาต่อกันที่งานแหวนบุษราคัมประดับด้วยเรือนเพชรวงใหญ่ใส่เต็มหน้านิ้ว ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเจ็ดจุดเก้าสอง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะเม็ดใหญ่นะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร หกสิบ เม็ด รวม สองจุดสองสอง กะรัต หน้ากว้าง สองจุดหนึ่ง คูณ สองจุดสี่ เซนติเมตร ขนาดแหวน หกสิบสาม ราคาขาย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ใส่เต็มหน้านิ้วมากๆเลยสำหรับแหวนบุษราคัมวงนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเน้นความเต็มหน้านิ้วจริงๆ ลวดลายของเขาก็แบบเรียบๆดูเท่แล้วก็ดูมีสไตล์ครับ เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้เลย ส่วนบุษราคัมเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นบุษราคัมบางกะจะสีเหลืองน้ำทองแบบนี้นะครับ ในเนื้อของบุษราคัมเขาก็จะมี หมาหรือว่าตำหนิพลอยตามธรรมชาติบ้างนะครับ แต่โดยรวมได้พลอยเม็ดใหญ่และก็สีสันสวยงาม อยู่บนตัวเรือนแบบเท่ๆ ใส่ยังไงก็ดูดี ใส่ออกงานได้เลยสำหรับแหวนบุษราคัมวงนี้ ชิ้นงานนะครับ อย่างที่ต้นอธิบายไปเลยก็คือเขาจะดีไซน์แบบเท่ๆ ก็คือจะมีการเล่นลายนะครับแบบเรียบๆ เน้นที่การฝังเพชรเห็นเป็นเม็ด แล้วก็ช่วยเสริมตัวบุษราคัมด้านบนเนี่ยให้มีความโดดเด่น แล้วก็สะดุดตามากยิ่งขึ้น ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อแหวนบุษราคัมประดับเพชรสักวงหนึ่ง เน้นการใส่เต็มนิ้ววงใหญ่ในราคาที่ไม่แพงกด ซี เอฟ มาเลยครับ เพิ่มความหวานเพิ่มความน่ารักกับต่างหูหัวใจประดับด้วยเพชรตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ด กรัม ประดับเพชรจำนวน เจ็ดสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัต หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ สามจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นเก้าพัน บาท ถูกคุ้มดีแล้วก็น่ารักลงตัวมากๆเลย ชิ้นงานของเขาจะดีไซน์ออกมาได้น่ารักมากๆ ทำเป็นกระจุกนะครับ หัวใจกำลังลอยขึ้นไปบนอากาศนะครับ แล้วก็จะมีตุ้งติ้งเพชรเป็นระยะสองสายด้วยกัน โดยที่เขาจะใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานสวยมีความน่ารักใส่ติดหูได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในโอกาสอะไรก็ดูดี สวยทุกมุมมองนะครับ แล้วก็ดูหวานในทุกๆมิติจริงๆ ที่สำคัญมาในราคาที่น่าซื้อ น่าจับจ่าย วันนี้ต้องได้สักชิ้น วันนี้ต้องใช้เงินนะครับ บอกเลย สำหรับต่างหูคู่นี้เหมาะกับที่ พี่ๆนะครับจะมีไว้ใช้ใส่เพิ่มความหวาน ใส่เพิ่มความโดดเด่นนะครับ ดูชิ้นงานอย่างที่ต้นบอกเขาจะประดับด้วยเพชร ดูน้ำเพชรเล่นไฟดี กดจองมาเลยครับ มากันที่ชิ้นงานถัดไปนะครับ จะเป็นจี้ล็อกเก็ตรอห้าแกะสลักจากมุกประดับด้วยกรอบลายดอกไม้ งานสวยจริงๆ เป็นงานเก่าที่น่าบูชาน่าสะสมมากๆ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สิบสี่จุดห้าห้า กรัม ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเปลือกมุกแกะสลักเป็นรูปรอห้านะครับ แล้วก็กรอบจะประดับด้วยทับทิมหวานมาก หน้ากว้างของจี้ สามจุดสี่ คูณ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายบูชาเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท พี่ๆดูสิครับ เป็นงานเก่าแต่งานมาในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลย ด้านหลังปิดเรียบร้อย สวยงามไม่บุบบี้แบบนี้นะครับ ห่วงแขวน ห่วงใหญ่ แน่นหนา แข็งแรง เดี๋ยวพลิกมาที่ด้านหน้า กรอบทำเป็นรูปดอกไม้ เป็นช่อดอกไม้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นริบบิ้นช่อใหญ่สวยงามจริงๆ ความพิเศษอยู่ที่ตรงกลางครับ เป็นเปลือกมุกแกะสลักเป็นรูปรอห้าพระพักเปี่ยมด้วยพระเมตตาน่าบูชาอย่างที่สุด กด ซี เอฟ มาเลยนะครับ มากันที่งานต่างหูอีกสักชิ้นหนึ่งกับต่างหูแมลงปอเพชร น่ารักมากๆเลย ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดหกศูนย์ กรัม ประดับด้วยเพชร หกสิบแปด เม็ด รวม หกสิบห้า ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ใส่ติดหูดูดีนะครับ ใช้งานกันได้บ่อยๆเลยสำหรับต่างหูแมลงปอเพชรคู่นี้ ถ้าพี่ๆนะครับ เอ่อ ชอบงานเครื่องประดับที่เป็นพวกแมลง อาทิเช่น ผีเสื้อ แมงปอ มด ผึ้ง อะไรพวกนี้นะครับ ก็คืองานพวกนี้เขาจะเป็นงานที่น่ารัก เราสามารถที่จะ adapt มาใช้งานได้กับทุกชุดเลย ทั้งชุดที่เป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการ เพชรที่ประดับสำหรับแมลงปอนะครับ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟวิบวับดีครับ ถึงจะเป็นเพชรเล็กๆ แต่ก็เล่นไฟดี งานสวยก้านแล้วก็แป้นอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขนาดของเขาก็เป็นขนาดใส่ติดหู ถ้าพี่ๆนะครับ รักแล้วก็กำลังมองหาต่างหูเพชรคู่แบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร เน้นความแวววาว แล้วก็เน้นการใช้งานที่เราซื้อแล้ว เราหยิบมาใช้งานได้บ่อยๆ ต่างหูแมลงปอเพชรคู่นี้ ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนครับ นอกจากใช้งานได้บ่อยๆแล้ว ยังเพิ่มความน่ารักในทุกๆมุมมองด้วย ต่อกันที่งานแหวนบุษราคัมประดับด้วยเรือนเพชรดอกไม้นะครับ งานสวยอีกหนึ่งวงตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสี่สาม กรัม ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะตรงกลางนะครับ แล้วก็ล้อมด้วยบุษราคัมซีลอน ประดับด้วยเพชรจำนวน ห้าสิบสี่ เม็ด รวม เจ็ดสิบ ตังค์ หน้ากว้าง หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ราคาขายเพียง สองหมื่นห้าพัน บาท พี่ๆดูความขาวของเพชรที่เป็นกลีบดอกไม้ เห็นความขาวไหมครับ ขาวกระจ่างใสแวววาวนะครับ แล้วก็ข้างในตำหนิน้อยมากๆเลย ก้านแหวนหนาแข็งแรง ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ งานดี เพชรที่ขาวทำเป็นกลีบดอกไม้นี้ช่วยเสริมให้เกสรดอกไม้ตรงกลางที่เป็นบุษราคัมเนี่ยดูโดดเด่น บุษราคัมจะเป็นสีเหลืองแกมส้มเล่นไฟวิบวับนะครับ ถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อแหวนบุษราคัมประดับเพชรอยู่ หรือว่าสะสมงานบุษราคัม แหวนวงนี้น่าซื้ออย่างที่สุด ราคาไม่แพง ได้บุษราคัมสีสวยๆแบบนี้ ได้ดีไซน์หวานๆแบบนี้ ไว้ใส่ติดนิ้ว ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ สำหรับแหวนแบบนี้ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ เรามาต่อกันที่แหวนอะความารีนประดับด้วยเรือนเพชรนะครับ บอกเลยว่าวงนี้ น่ามีไว้ใช้อย่างมากๆเลย นอกจากความน่ารักแล้วยังต้องใส่เอาเคล็ดด้วย เดี๋ยวต้นจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยอะความารีนเจียระไนเหลี่ยมนะครับ สีฟ้ากระจ่างใส แล้วก็ประดับด้วยเพชร แปด เม็ดรวม สามสิบสอง ตังค์ หน้ากว้าง ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขาย หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ดีงามน่ารักมากๆ บอกเลยนะครับ ก็คือ อะความารีนเนี่ยเขาจะเป็นอัญมณีที่หายากนะครับ มีความเชื่อนะครับหลากหลายเลย หนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นอัญมณีแห่งความโชคดี แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เขาจะดึงดูดเนี่ยพลังดีๆต่างๆให้เข้ามาสู่ตัวเรา อีกประการหนึ่งที่ว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะชอบ เขาเป็นอัญมณีแห่งความอ่อนเยาว์ ผู้ใดครอบครองจะทำให้เราเนี่ยเหมือนว่าเขาเรียกว่า เหมือนว่ามีความเยาว์วัยนะครับ ทั้ง ผิวพรรณแล้วก็จิตใจอยู่ตลอดเวลา เห็นไหมครับ น่าซื้อมากๆเลย กดจองมาได้เลยนะครับ มากันที่งานต่างหูมรกตประดับเพชรระยะนะคะ บอกเลยว่าชิ้นนี้สวยสุดๆ สวยมากนะคะสำหรับต่างหูคู่นี้ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เก้าจุดสองหนึ่ง กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบียนะครับ พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร สองร้อยแปดสิบ เม็ดรวม หนึ่งจุดแปดศูนย์ กะรัตนับเพชรกันตาแตกกันไปเลยนะฮะ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มมากๆเพียง สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รีบกด ซี เอฟ มารัวๆได้เลย ถ้าพี่ๆนะครับ ชอบงานมรกต ต่างหูคู่นี้บอกเลยว่า น่ามีเก็บไว้นะครับ อยู่ในกรุอันงามๆของพี่อย่างที่สุดเลย ไว้ใช้ใส่ออกงานไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่ใส่ยังไงก็เกิดใส่ยังไงก็ปัง ต่างหูคู่นี้นะครับ เน้นที่ดีไซน์ เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นระยะนะครับ เหมือนช่อดอกไม้ที่เขาค่อยๆเอ่อระยะออกมาดูอ่อนหวานมากๆ แล้วก็ตัวเพชรเม็ดเล็กๆที่ประดับเนี่ยขาวเล่นไฟดี ขับตัดกับสีของมรกตแซมเบียได้อย่างลงตัว งานดีๆแบบนี้ส่งต่อให้พี่ในราคาสุดคุ้ม ใส่ยังไงก็เต็มหู ใส่ยังไงก็ดูดี นานๆได้มาทีนะครับสำหรับต่างหูมรกตที่สีสวยๆ แล้วก็ดีไซน์ดีๆแบบนี้ พี่ๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าชอบแล้วกดจองมารัวๆได้เลยครับ มากันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งงานที่มีความเก๋มากๆเลย กับแหวนนิลาสตาร์พม่าดิบประดับด้วยเรือนเพชร ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดแปดศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยนิลาสตาร์พม่าดิบนะครับ ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม สี่สิบแปด ตัง หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายส่งต่อสุดคุ้มมากๆ เพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ก่อนอื่นเลย พี่ๆดูความสวยงาม นิลาสตาร์นะครับ แล้วก็ที่พี่ๆเห็นขอบด้านบนเนี่ย เขาจะเป็นเนื้อหรือว่า เขาเรียกตำหนิพลอยตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นพลอยดิบนะครับ ก็คือสวยแบบธรรมชาติ เขาก็จะมีเนื้อพลอยตำหนิพลอยบ้าง ได้เม็ดใหญ่ คุ้มมาก บอกเลยว่านิลาเนี่ยเหมือนแถมไปเลย พลอยเม็ดใหญ่ มีเหลือบ มีสตาร์ ใส่แล้วโดดเด่นแน่นอน ยิ่งมากับดีไซน์แบบนี้ใส่ง่ายๆครับ ดูดีในทุกมุมมอง เห็นไหมครับ เพชรที่ประดับที่ก้านเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ชิ้นงานสวย ก้านไม่ต้องพูดถึงเลย ก้านหนาไม่บางนะครับ ดีไซน์แบบนี้ก็คือใส่แล้วดูเก๋ ใส่แล้วดูไม่สูงวัย เหมาะกับพี่ๆที่ชอบความโดดเด่นแล้วก็แต่งตัวแบบเท่ๆนะครับ ได้แหวนวงนี้ไปบอกเลยว่าเพิ่มความโดดเด่นได้มากแน่นอน งานสวยราคาดีแบบนี้ พี่ๆดูที่ตัวพลอยนะครับ ดูเนื้อดูเหลือบของเขาพิจารณาดูกันอีกรอบเลย สวยงามจริงๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับ วันนี้นะครับ เพลงก็จะมาแนวแบบน่ารักน่ารักช่วยขับกล่อมให้เราแบบเพลิดเพลินได้ไม่น้อยเลย แต่ละถ้าเราเพลิดเพลินแล้วก็อย่าลืมนะครับ ชอบชิ้นไหน กด F เข้ามาเลย แคปรูปแล้วก็กดสั่งซื้อมาทาง ไลน์นะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้า สอง สอง หก ห้า ติดต่อต้นกับนิกนะครับ อ่า ไอ ดี ไลน์ ของทางร้านคือ แอท boonpitak แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอด นำหน้าก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบอางานมือสองงานโบราณกดติดตามช่องไว้ได้เลย แล้วการอัปเดตของสวยๆแบบนี้จะมีนำมาเสนอให้กับพี่ๆได้รับชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับ บ๊ายบาย